สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้สตาร์จะพาคุณผู้ชมไปดูห้องเด็กนักเรียนนะคะ ที่ประเทศอังกฤษว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ วิถีชีวิตในอังกฤษนะคะ เดี๋ยวตามสตาร์ไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็มาตามสัญญานะคะว่าจะพามาดูห้องเด็กนักเรียนในประเทศอังกฤษเนาะว่าเป็นยังไง อันนี้คือห้องที่ยังไม่ได้ไม่ได้ทำเตียงนะคะ อันนี้จะเป็นสอง สอง สองเตียงนะคะ เป็นแบบว่าเตียงเดี่ยวสองเตียง อันนี้ก็คือแบบพนักงานยังไม่ได้ทำเตียงไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมี ห้องแต่ละห้องก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ในห้องนี้ก็จะมีสองเตียง บางห้องก็จะมีเตียงเดียวนะคะ ส่วนบางห้องก็จะมี สามสี่ เตียงแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นแบบก็จะมีเดสมีอะไรพวกนี้เนาะที่เป็น อันนี้คือแบบ sample ที่เอามาให้ดูนะคะ เพราะว่า บางห้องก็จะทำเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูห้องที่เสร็จแล้วตอนนี้นะคะ ไม่มีเด็กนักเรียน แล้วก็ปกตินะคะ เทอมก็จะสตาร์ทประมาณ September อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ปิดช่วง June ช่วง June อ่า ปิดช่วง July August แบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวก lamp พวกที่แบบเป็นไฟอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้เนาะ ในห้องนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบ shower แบบนี้นะคะ แล้วก็มี sink ล้างหน้า แล้วก็มีแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่ง ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ เพราะว่า ต้องทำความสะอาด แล้วต้องให้แม่บ้านนะคะ มา ปูเตียงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ถึงจะมีเด็กเข้ามาอยู่ได้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตามที่สัญญาไว้นะคะ สตาร์ก็พาคุณผู้ชมมาดูห้องเด็กนักเรียนในประเทศอังกฤษเนาะ ในนี้ก็เนี่ยเหมือนกันทุกห้องเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าถ้าสตาร์ไปอีกตึกหนึ่งก็จะเห็นว่าจะมีหลายเตียงเลยที่แบบว่า อันนี้ก็จะอาจจะราคาสูงกว่าที่เป็นตึกที่ใช้ห้องน้ำรวมกัน อันนี้บางคนก็เลือกที่จะ มาเดี่ยวๆ มาอยู่แบบห้องคนเดียว แล้วก็มีทุกอย่างเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ prefer ที่จะมีสองเตียงอยู่ในห้องนะคะ แล้วก็แบบบางครั้งก็มีเพื่อนมานอนแต่ต้องแจ้งที่ reception นะคะ แล้วก็บางครั้งก็เอาเตียงออกไปเลย เราใช้เตียงเดียวเราก็จะมีพื้นที่ในห้องค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีพวกโคมไฟนะคะ ไม่รู้ทำไมถึงไปอยู่บนโน้นนะคะ ในแต่ละห้องก็จะมีของที่ไม่อยู่ไม่เป็นที่ไม่เป็นทางนั่นเองนะคะ แต่ว่าห้องน้ำในตึกนี้นะคะ ก็จะมีแบบเหมือนกันทุกห้องนะคะ อันนี้ก็คือห้องน้ำในตึกที่แบบว่าอยากให้ดูนะคะ ก็ก็เหมือนทั่วไปนะคะ เหมือนที่สองห้องที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวสไตจะพาไปอีกตึกหนึ่งที่เป็นแบบห้องเดียวแต่มีหลายเตียงมากๆนะคะ ห้องเดียวที่แบบว่ามีมีสามเตียงสองเตียงสี่เตียงอะไรเงี้ย แล้วก็มันก็เป็นห้องน้ำที่ใช้แบบรวมกันนะคะ ใช้ห้องน้ำรวมแต่อันนี้คือเป็นแบบคล้ายๆว่า en suite ก็คือเป็นห้องน้ำในตัวนั่นเอง เดี๋ยวตามตามไปเนาะว่าโอ้แดดจ้ามากนะ <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวตามไปเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้นะคะ ทางโรงเรียนก็ปิดปรับปรุงด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดรับนักเรียนตอนประมาณกันยายนเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างที่นี่นะคะ โอเค แล้วก็อันนี้ปกติก็จะมีแบบของขนมอะไรอย่างนี้นะคะ อยู่ในตู้นี้ให้นักเรียนได้ซื้อด้วยนะคะ ออกไม่ได้ต้องไปออกอีกทางหนึ่ง <laughs> ออกมาแล้ว ด้านหน้าก็จะเป็นพวกสนามฟุตบอลนะคะ แล้วก็มีแบบทำกิจกรรมต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวพามาดูห้องที่เป็นห้องรวมนะคะ มาดูว่าเขามีแบบไหนบ้างนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเก็บเตียงไปหรือยังนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูกันในห้องนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีสองเตียงเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เดิมที่เป็น built-in wardrobe นะคะ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นที่ใช้ห้องน้ำรวมกันเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ มีสองตู้นะคะ มีสองตู้ มีสองเตียงนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นห้องที่ใช้ห้องน้ำรวมกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องรวม ไม่มีห้องน้ำในตัว เดี๋ยวจะพาไปดูห้องที่อยู่กันได้ สามถึงสี่ คนนะคะ อ่า ในห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องที่สามารถที่จะอยู่ได้ สามคน สี่คนนะคะ ในห้องนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ ตอนนี้มีอยู่หนึ่งตู้ แต่ว่าถ้ามีนักเรียนมาอยู่ก็จะมีตู้เสื้อผ้ามาเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ห้องนี้ถ้าเป็นห้องรวมแล้วก็จ่ายถูกนะคะ อยู่ด้วยกัน สี่คนหรือว่าสามคนในห้องนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงที่ยังไม่ได้ <laughs> complete ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำเตียงนะคะ ก็จะเป็นแบบว่า <laughs> เรียวแบบอันนี้เพิ่งเอาผ้าปูเตียงไปซักนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำอันนี้นะคะ
และนี่นะคะ
ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับ อ่า student นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ student bathroom นะคะ ถ้าใครอยู่ห้องรวมกันแบบนั้นนะคะ ก็จะมีไม่มีห้องน้ำในตัวนั่นเองนี่นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่ใช้รวมกันนะคะ แต่ว่าห้องอาบน้ำก็จะแยกนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่มีหลายห้องแต่เป็นห้องเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำแยกออกไปนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำที่บอกว่าเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะและนี่ก็จะเป็นห้องนอนของนักเรียนนะคะ ที่อยู่รวมกันนะคะ อยู่รวมกันประมาณสามคนสี่คนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งนี่ก็จะเป็นแบบแยกตึกออกมานะคะ อันเนี้ยถ้าใครที่แบบว่าจองห้องที่ไม่ได้เป็นห้องเดี่ยวที่มีห้องน้ำในตัวนะคะ ก็จะได้พักแบบนี้นะคะ รวมกับคนอื่นนะคะ ราคาก็จะถูกลงมาอีกนะคะนี่คือโทรศัพท์นะคะ สามารถที่จะใช้ได้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครค่อยใช้แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นใช้มือถือซะส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังที่ได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วเกี่ยวกับการที่สตาร์พาไปดูห้องของเด็กนักเรียนที่นี่นะคะ จะเป็นเด็กไทยที่มาเรียนภาษาหรือว่ามาเรียนช่วงซัมเมอร์เองนะคะ หรือว่าจะเป็นการที่มาเรียนอยู่ที่นี่เลยในโรงเรียนประจำนะคะ แต่ละโรงเรียนก็แตกต่างกันไปนะคะ ห้องที่สตาร์ถ่ายทำให้ดูก็คือจะเป็นห้องที่ยังไม่ได้ ปูผ้าปูที่นอนหรือว่ายังไม่ได้แบบเป็นที่เรียบร้อย แต่คือห้องลักษณะก็จะประมาณนี้นะคะ ในห้องก็จะมีพวกตู้เสื้อผ้า พวกโต๊ะเขียนหนังสือ พวกไฟสำหรับอ่านหนังสือ พวกลิ้นชักต่างๆที่ไว้เก็บของนะคะ แล้วก็เตียงไว้สำหรับนอน แล้วก็จะมีแม่บ้านนะคะ ที่จะมาเอาผ้าปูที่นอนของเราไปซัก แล้วก็มาทำเตียงให้เรานั่นเองนะคะ และก็นี่คืออีกหนึ่งประสบการณ์นะคะ วิถีชีวิตในอังกฤษนะคะ ถ้าใครที่อยากจะส่งลูกหลานมาเรียนนะคะ ก็ลักษณะของห้องเรียนหรือว่าห้องที่เราพักนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะ ถ้ามีเวลาสตาร์จะไปถ่ายห้องเรียนให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ วันนี้สตาร์ก็คิดว่า ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะ วิดีโอนี้สตาร์ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่กดติดตามให้สตาร์ แล้วก็อย่าลืมที่จะฝากคอมเมนต์ไว้นะคะ อยากรู้เรื่องราวอะไรในประเทศอังกฤษอีก เดี๋ยวสตาร์มีโอกาสแล้วจะไป ทำคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ วันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ